สวัสดีค่ะทุกคนใหม่มิมินะคะ จากช่อง YouTube ใหม่มิมิจิปาถะ Channel นะคะ คือไม่ได้อัปเดต YouTube นานแล้วน่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะที่แบบไม่มีความเคลื่อนไหวใน YouTube เลย วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาอัปเดต YouTube ก็จะมาดูนี่ เนี่ยแหละ สิ่งที่ทำให้ไม่ได้ทำอะไรกับ YouTube เลย เพราะว่าวุ่นวายแต่กับการขุดสระนะคะ นี่ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นบ่อเก่า แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับตาทรงนะคะ คนที่คิดโครงการนี้นะคะ ในการขุดสระอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับตาทรงกันดูนะคะ ก็คือพ่อใหญ่ทรงพ่อใหญ่ทรง
ตาทรงนี่คือโฉมหน้าตาทรงนะครับเด้อ
<laughs> พ่อเฮ็ดหมองนี้นี่เฮ็ดอีหยังเนี่ยหมองเนี่ย
โอ้ยก็คิดเฮ็ดไปซะละเฮ็ดมันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอะไรมันก็เกิดก็นายไปแต่กี้ก็เฮ็ดนากินเด้นี่พอเฮ็ดนากินได้หมองนี่มันเป็นนาปลูกข้าวก็ว่ามันติดบ้านล่ะก็นั่งว่าไก่กามันก็มากิน ไก่คนเลี้ยงไก่เลี้ยงก็เที่ยวมากินก็ขี้คร้านไล่ไปไปมาๆก็โอ้คิดไปคิดมาก็เลยปลูกหญ้านี่ดิปลูกหญ้า
อ๋อนี่บ่อหญ้า
แม่นนี่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนี่ตั้งกี้เลี้ยงงัวเจ็ดโตวปลูกหญ้าไว้ก็เอาหญ้าให้งัวกินนั่นแหละไปมาๆก็มาคิดไปคิดมาว่าหมูแพงไหม
เนื้อหมูแพง
แม่นบ่คิดว่าหมูนี่มันสิโลฮอดโลละ300-400นี่บาดนี้มาคิดพ้อแนวสิกินแล้ว มันบ่แม่นแล้วคันบ่หาแนวเฮ็ดกินให้ลูกให้หลานไว้ก็เลยคิดว่าขุดบ่อขุดบ่อนี่ก็สิอาศัยว่าสิเลี้ยงปลานั่นล่ะเลี้ยงปลานี่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้นไรบักม่วงบักมี่บักหยังกินได้ก็สิปลูก คือหมู่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะเว้าง่ายๆก็บ่หวังว่าสิไปค้าไปขายดอกก็หวังว่าให้มันได้กินก็พอหวังว่าให้ลูกให้หลานนะได้กินก็พอ
บ่อเนี่ยขุดลึกเท่าใด
ไอ้นี่บ่อนี่ความลึกของบ่อนี่4เมตร4เมตรถ้าพอในตัวบ่อก็รวมทั้งคู่ขึ้นมาอีก2เมตรก็เป็น6เมตรคันคาดว่าคันเก็บน้ำไว้ได้เต็มบ่อนี่ก็แม่นฝนบ่ตกมา2ปีก็บ่แห้ง
อันนี้นี่ท่าน้ำเนาะ
แม่นถ้าน้ำฝนมาเพราะมันมีแหล่งน้ำไหลลงมาก็สิเฮ็ดนี่ เพราะว่าข้างบนนี่เขาบ่เก็บน้ำดอกฮอดหน้าฝนตกมาน้ำไหลลงมานี่หมดมีหม่องน้ำเข้าน้ำออก พอใส่ท่อระบายออกไปได้ทางพุ่นหมดก็มันเต็มท่อ15ท่อนนี่ใส่ไว้พร้อมที่สิลงหน้าถนนยางพุ่นระบายน้ำออกได้น้ำเข้ามาก็รับได้คันมันเต็มเขาบ่ต้องการก็ระบายออกได้
ฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้จักเมตรเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ความลึก2เมตรกว้าง4เมตร4คูณ2เขาเอิ้นใส่จกเป็นใส่ไก่
ของใส่ไก่
คลองใส่ไก่
อ๋อ เป็นตัวยูมาเลย
แม่น มาเชื่อมโยงต่อกันกับบ่อใหญ่นี่แหละ เชื่อมโยงใส่กันไว้ได้
อ๋อ หม่องนี้มีท่อ
แม่น ใส่ท่อเชื่อมโยงกันไว้ได้ เชื่อมโยงกันไว้ได้ ถ้าน้ำมันมาเต็มไส้ไก่ก็ไหลลงบ่อใหญ่ กักเก็บเอาน้ำไว้จะขึ้นหดผักหดหญ้าล่ะ เพราะว่าแถวๆ นี้น้ำใต้พื้นน่ะมันสิเค็ม คันเลิกลงไปฮอดประมาณจัก 50-60 เมตรนี่น้ำสิเค็มสิกร่อยแล้ว อ่าวเนี่ย เต็มที่ แต่อ่าวบ้านหนองโตน หนองฮี หนองช้าง อ่าวนี่น้ำมันสิกร่อยใต้พื้น ฮอดหน้าแล้งเดือน 4 เดือน 5 มาน้ำบ่ค่อยมี แม่นเฮาสูบขึ้นมาได้ น้ำมันก็เค็มก็กร่อย หดผักหดหญ้าบ่ค่อยได้ ถ้าเป็นไปได้คันเฮามีแหล่งน้ำเก็บน้ำไว้ น้ำฝนไว้ใช้จั่งซี้นี่ อาศัยว่าเอาน้ำขึ้นมาหดผักหดหยังมันก็งาม เอาง่าย น้ำธรรมชาติ บ่คือน้ำใต้พื้น น้ำใต้พื้นซุมื้อนี่มันเริ่มหมดแล้ว
ข้างบนนี่สิเฮ็ดหยังเนี่ย คูมันเนี่ย
ข้างคูนี่ก็คือก็ปลูกต้นม่วงต้นหยังแซมไปนำข้างนี่แหละ ปลูก เพราะว่าข้างบนรถแล่นอ้อมได้เด้นี่ เฮ็ดให้รถแล่นอ้อมได้ อ้อม รถปิกอัพแล่นอ้อมได้ ข้างบนนั่นก็ลูกเขาก็ว่าสิอยากเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
แม่น นั่นไก่ตีนะ โครงการเขาก็ว่าอยากเอาไก่ตีขึ้นมาไว้
ไว้ทางเทิงพุ้น
ไว้เทิงคูสาด้านตะวันตกหั่น ไก่ดีเขา นะ โครงการต่อไปเขาล่ะ เขาว่าเขาจะไก่มาเลี้ยงไก่ตี แล้วเขามัก อันแนวพ่อมักก็คือปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ ก็มีน้ำมี นี่ก็เอาน้ำขึ้นมาหดผักหดหญ้า ปลูกตะไคร้ ปลูกหอม ปลูกทุกแนวนั่นล่ะ แนวกินได้ โอ้ ง่ายๆ นั่นล่ะ เพราะว่าของมันแพง ไปซื้อเขากินต่อไปข้างหน้าแพง ปลานี่ เดี๋ยวนี้ปลาค่อโลละ 150 โล บ่เคยพ้อเด้ สมัยตะกี้เกี่ยวข้าวแล้วปลาค่อนี่ 3 โล 100 ก็มี หว่าง 3-4 ปีคืนหลังไปนี่ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว ปลาค่อโลหนึ่ง 140 50 แล้ว คาดว่าอีก 4 ปี 5 ปีมันโลละ 200 มันจะส่ำซี้นหมูซี้นงัวไปอีก ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ หามันได้กิน สิไปเฮ็ดแต่นาก็ถ้าแต่ฝนลงลมแล้งๆ อยู่ก็บ่ไหว เฮาต้องเฮ็ดแนวหมู่นี้เสริมไปนำเนี่ย มันเป็นความคิดของในหลวงเพิ่นก็ถูกต้องแล้วล่ะ เพิ่นก็ว่ามีที่ก็แบ่งปันปลูกเฮือนนำ แบ่งไว้เฮ็ดสระนำ บ้านก็ลูกเขาก็มาเฮ็ดบ้านไว้พอได้อยู่ เอามีที่เหลือแหน่ก็ขุดบ่อขุดสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป ข้างบนนี่เฮาก็ปลูกไม้ยืนต้นแล้ว บักม่วงบักมี่หมากหยังก็แนวมันกินได้เฮาก็ปลูก เฮ็ดคือหมู่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นแหละ ลูกชาวนาเกษตรเป็นเกษตรกรมันก็เฮ็ดไปแหน่สู่แนวนั่นล่ะ
อันนี้จกเบิดเท่าใดนี่
อันนี้มันเป็นบ่อเก่า บ่อเก่าลอกขึ้นมานี่ ใช้งบประมาณลอกขึ้นมานี่ 8,000 บาทเหมากันนี่
ของสานี่บ่ แต่
แม่น สา เฉพาะสาเด้ เฉพาะสานี่เหมากัน 8,000 บาท มันเป็นบ่อเก่า เพราะว่ามันบ่ได้จกเต็มๆ บ่ได้ลอกเต็มๆ ก็คำนวณกันเลย เบิ่งด้วยตา เหมากันแล้ว เพิ่นว่า 8,000 ก็โอเค
แล้วบัดนี้มาคลองไส้ไก่บัดเนี่ย
ทางไส้ไก่นี่ก็สองด้าน ด้านพุ้นก็ ลึก 2 เมตร 50 กว้าง 5 เมตร อันด้านนี้ความกว้าง 4 เมตร ลึก 2 เมตร ก็เหมากันคือกันล่ะ สรุปแล้ว คำนวณแล้วมันก็อยู่ประมาณหมื่นเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าสองบ่อเทิงสาเทิงอันนี้มันรวมกันเป็น 23,000 แหม
โอ้ เบ็ดเสร็จแล้ว
เบ็ดเสร็จแล้วสองอย่างนี่มันเป็น 23,000 23,000 ก็ถือว่าในราคาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ก็คิดว่ามันสิเป็นประโยชน์ล่ะ ก็เลยเฮ็ด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนฟ้ามันก็บ่คือเก่าแล้ว แล้งมานี่ 3 ปีแล้วเด้ แล้งแต่ว่าก็ซื่อว่าสิตกมาได้ก็หล้าๆ มาเดือน 9 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ก็จั่งตกมา คันเฮามีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ได้ก็ถือว่าก็ยังสิไคอยู่ ไคก่อนสิปล่อยไปถิ่ม แต่ว่าแล้งคันมันมาหล้า คันน้ำพอบ่มีหม่องเก็บน้ำ มันก็ปล่อยถิ่มไปซื่อๆ ก็เสียดายมันสิแหม เสียดายมันแหม เสียดายน้ำ เพราะว่าโดนๆ นานลางเทื่อมันสิมีน้ำไหลมา
ปกติน้ำมันหลายอยู่แม่นบ่อยู่
แม่น ปกตินี่แหล่งน้ำเอานี่ไหลลงมานี่เบิดเลย พื้นที่ข้างบนนี่เขาบ่ได้เก็บกักน้ำดอก ฝนตกมาจ้าคือไหลลงมานี่เลย ไหลลงมานี่ก็คันเต็มสาตะกี้มันก็มีแต่สาหน่วยนี่ บ่ทันได้ลอกมันก็บ่เลิก มันก็ตื้นเขินเก็บน้ำได้น้อย พอน้ำเต็มสานี่ก็ระบายถิ่มไปซื่อๆ พุ้น ลงไปพุ้น ถิ่มออกไปซื่อๆ ก็เลยนี่แหละมีแนวความคิดว่าจะเก็บกักน้ำไว้น่ะ เอาน้ำไว้ใช้ประโยชน์ยามแล้ง
เขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดหลายกันแล้ว
แม่น แม่น คนเดี๋ยวนี้ก็หันมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ บ่แม่นว่าแต่ว่าผู้มีเงินมีทองเด้ แม่นชาวบ้านตาดำๆ นี่ก็แม่นสิมีเงินนิดๆ หน่อยๆ ก็พากันเฮ็ด มีหน่อยก็เฮ็ดบ่อน้อย เฮ็ดส่วนน้อยเอา มีที่ดินหน่อยก็เฮ็ดบ่อน้อย ก็หันสิมาเฮ็ดการเกษตรผสานผสมแบบนี้ล่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดบ่บัดเนี่ย
อันนี้โครงการว่าสิลงไก่จักแม่ไก่จัก 10 โต เพราะมีหลานอยู่สองคน <laughs> มีหลานอยู่สองคนนี่ ความคิดว่า เพราะมันกินไข่ดีเด้ อย่างบ่กินนี่ กินยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนผู้ละสองหน่วย
เออ ไข่ต้ม ไข่ทอด
แม่น ไข่ต้ม ไข่ดาว เอามาเป็นเมนูไข่ต้มก็ได้ ไข่ทอดก็ได้ ไข่ตุ๋นจังซี่ ก็มันกินไข่ดีก็เลยว่าหลานกินไข่ดีก็เลยความคิดว่าอยากเอาไก่มาเลี้ยงจัก 10 แม่ แล้วก็เป็ดจัก 10 โต แม่น ไก่ 10 แม่ เป็ด 10 โต บ่เลี้ยงหลายเด้ เลี้ยงแต่พอได้กิน บ่หวังว่าสิไปขายเป็นนั่นดอก ให้หลานได้กินก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ขั้นแรกนี่
ปลูกฝั่งใด เลี้ยงฝั่งใด
ก็ไก่ คิดว่าไก่พันธุ์ไข่นี่คงสิอยู่หลังบ้านน่ะ อาจสิอยู่เป็นหลังบ้าน เฮ็ดเป็นที่เป็นทาง
โซนทางพุ้นว่าติ
แม่น เฮ็ดเป็นที่เป็นทางเฉพาะให้มัน
เออ
เพราะว่าไก่พันธุ์ไข่เฮาบ่ได้ไปปล่อยเรี่ยราดเด้ ขังไว้ในคอก เฉพาะมัน 10 โตนี่บ่มีปัญหาดอก เศษอาหารมีเฮาก็ให้มันกิน ผักนางฮางหญ้าเฮาปลูกไว้นำฝั่ง ผักบุ้งผักหยังก็ซ่างล่ะ มีเฮาก็สับๆๆ ให้มันกิน ผสมกับเศษอาหงอาหาร เป็ดก็คือกัน คันเฮามีผักมันกินผักดี เฮาก็สับผักสับหญ้าให้มันกิน ปลาเฮาก็ลงปลาเข็งมั่ง ปลาธรรมชาตินำละ ปลานิล ปลาแนวมันกินพืช ปลานิลก็ได้
พื้นที่ตรงนี้นี่อยู่ราวๆ เท่าใดพ่อ
เนื้อที่พื้นที่ที่เฮ็ดอยู่นี่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 3 ไร่เศษๆ อ๋อ 3 ไร่เศษๆ เกือบ 4 ไร่ละ เกือบ 4 ไร่
ก็พอได้เฮ็ดเนาะ พอได้มีหม่องอยู่ แม่น มีหม่องเฮ็ดการเกษตรนำแน่
พอได้เฮ็ดปลูกบ้านแล้วก็มีหม่องสิเลี้ยงปูเลี้ยงปลา พอได้มีหญ้านี่ก็คาดว่าก็สิปลูกนำข้าง นำฝั่งนี่ นอกจากไม้ยืนต้นแล้วก็สิปลูกหญ้านำเด้ กินนารีสีม่วงนี่ก็สิเอาขึ้นมาปลูกนำฝั่งนำข้างนี่แหละ
หญ้ากินนารี
แม่น เพราะว่างัวมีอยู่แล้ว งัวมีอยู่แล้วโคมหนึ่งสองโต คือสิเลี้ยงอยู่ตลอดล่ะ คันตราบใดที่ยังแข็งแรงแน่ พอสิเลี้ยงได้ก็สิเลี้ยงอยู่ เพราะว่างัวมันก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอยู่เดี๋ยวนี้ ราคาก็ถือว่าพอใช้ได้เด้ มีแต่เฮาก็เลี้ยงไว้แต่กินหญ้า หญ้ามันก็บ่ไปเบียดบังต้นไม้ใหญ่ดอก เพราะว่ามันอยู่ต่ำ ต้นบักมี่บักม่วงก็ปล่อยให้มันขึ้นสูงติละ ไม้ยืนต้น มันบ่ได้ไปเกะกะละลานกัน บ่ได้เบียดกัน เดี๋ยวนี้เอาแต่นำฝั่งสานี่ให้มันกินก็พอแล้ว งัวสองตัวนี่ มันหลายกว่านั้นก็ขายออกไป ผันออกไป ถือว่าอยู่ให้มันได้ คันเฮาอยู่เป็นก็คงก็พออยู่ได้อยู่เด้ อยู่บ้านเฮาก็ได้ ก็บ่ไปหวังว่าสิรวยดอก เอาแค่ว่าพอได้กิน พอบ่ให้ลูกให้หลานอดอยาก คันบ่เฮ็ด
ฝั่งพุ้นเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฝั่งพุ้นน่ะ
ทางด้านนั่นก็คือนอกเหนือจากบ้านแล้วก็บ่มีหยังเด้ ทางพุ้นก็หน้าบ้าน ยับเข้ามาก็คือนั่นล้อมไว้กันลูกเล็กๆ แดง มันสิลงมาหาบ่อน้ำ
อ้อมไว้เบิดเลยบ่
อ้อมไว้นี่ โครงการคือต้องกันไว้หมดเด้ สิกันไว้หมดเลย บ่ให้ลูกเล็กๆ น้อยลงมาเอานี่ได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ ลูกสาวเขาก็ขายของ หาลางเทื่อเด็กน้อยมาหลายมันอาจสิเผลอเด้อ เพราะฉะนั้นต้องปลอดภัยไว้ ก็สิใส่ฝังหลักแนวกั้นทางหน้าไว้หมด บ่ให้เด็กเล็กเด็กน้อยเข้ามาได้ ตรงนี้ก็สิใส่ประตู ถนนสิเข้ามานี่ก็คือต้องเป็นประตูกันไว้ ต้องประตูกันไว้เด้ สิเข้ามาต้องเปิดประตูเข้ามา บ่แม่นว่าเปิดลวงไว้จังซี่เด้ มันก็เข้ามาได้คือเก่า ต้องปิดไว้
เด็กน้อยมันแฮ่งดื้อเนาะ
แม่น ต้อง มันเผลอบ่ได้ บ่อยากให้เหตุการณ์ที่มันบ่นั่นเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขยาก เฮาต้องแก้ปัญหาไว้ก่อน ก่อนมันสิเกิดต้องแก้ปัญหาก่อน ต้องกันไว้ก่อน
หาต้นไม้มาลงเนาะ
แม่น
ลมพัดเย็นดี
เย็นเย็น อากาศ เฮาเฮ็ดแต่งดีๆ มันก็น่าอยู่ อันนี้ เดี๋ยวนี้พวกหลายคนมาเฮ็ดหลายอยู่ดอก เดี๋ยวนี้พุ้นต่ออยู่ทางพุ้นเขาก็เฮ็ดขึ้นมาหลายเจ้าหลายคนแล้ว เขาเฮ็ดบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลากัน เพราะว่าของกินนับแต่มื้อสิแพงขึ้น แพงขึ้นหน้าขึ้นตา เฮาบ่มีหยังสิแพงนำเขา เฮาก็เฮ็ด มีขี้ดินขี้ดอนก็เฮาก็เอาขี้ดินเฮาพอได้ เฮ็ดพอเฮาได้กินแหละ แนวใดจำเป็นสิซื้อก็จั่งซื้อ อันใดบ่จำเป็นได้ซื้อ เฮาก็หากินอยู่นำพื้นดินเฮานี่แหละ ให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาให้มันได้ ถึงสิสำเร็จน้อยสำเร็จหลายก็ลงมือเฮ็ดลองมือซะก่อน คันบ่ลงมือเฮ็ดก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ มันสิดีหรือบ่ดี แต่ว่าตั้งแต่บ่ทันได้ผลสำเร็จ แต่เหลียวเบิ่งส่ำนี้ก็คิดว่าคาดสิดีอยู่ คาดว่าสิดี
มักบ่ มักบ่ เฮ็ดแล้วมักบ่
ก็เฮ็ดแล้วก็ถือว่าดีเด้ ดี ผู้ใดมาเบิ่งเขาก็ว่า เออ โอเค ก็เฮ็ดตามกันหลาย เฮ็ดคนนำก็เฮ็ดนำกันหลายล่ะ จั่งใดก็ต้องดี คิดว่าต้องดี ดีกว่าบ่เฮ็ด ทำดีกว่าไม่ทำนะ ผมว่านี่ดี ดีแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้รอฝนก่อน
<laughs> มีน้ำแห้งก่อน
ปีนี้ต้องรอฝนว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าที่แน่ๆ กรมทรัพยากรเนี่ยว่า ก็ว่าอาจสิแล้ง ผู้ลางคนก็ว่าดี ผู้เฒ่าเก่ากันว่าฝนลงเดือน 3 ปีนี้ลงอยู่เดือน 3 แต่ก็บ่แฮง สำหรับบ้านหนองโตนนี่ แต่ผู้เฒ่าเก่าว่าปีนี้ฝนสิดีว่าซั่น ภาวนาว่าให้ดีนะ
ให้มันได้เห็น
ให้ได้น้ำลงมา ให้ได้น้ำลงมาใส่สาไว้เด้อนี่ คันฝนบ่มาก็แห้งๆ จังซี่ก็สิดูบ่ดีปานใด
เปิดน้ำก๊อกใส่
เดี๋ยวนี้น้ำเอาขึ้นจากพื้นมาใส่ก็ว่าน้ำเค็มเนี่ย ก็เจาะบาดาล ผู้ลางคนว่าเจาะบาดาล เจาะบาดาล เจาะบาดาลก็จริงอยู่ แต่คันเกิน 50 เมตรลงไปใต้พื้นคือเค็ม แถวอ่าวนี่ ตำบลนี่แม่นเนี่ย แถบหนองฮี หนองโตน หนองช้าง อ่าวนี่เค็มหมด คันเกิน 50 ลงไปแล้ว 60 เมตรลงไปแล้ว คือเค็ม คือก่อย น้ำก่อยเป็นน้ำก่อย
หดผักหดหยังก็บ่งาม
เอามาหดผักเลี้ยงเลยตายเด้ หดพลูนี่ยังบ่ได้เลย ตายอย่างเดียว พวกแตงพวกหมู่นี่นี่ ถืกน้ำเค็มน้ำก่อยเนี่ยมันตาย เพราะฉะนั้นมันต้องหาวิธีเอาน้ำฝน กักเก็บน้ำฝนเท่านั้นเอาไว้ใช้หดผักหดหญ้า อันนี้ก็อยู่กำลังอยู่ในการเตรียมสิลงต้นไม้ต้นไรละ
อันนี้กำลังเตรียมสถานที่อยู่
แม่น กำลังจัดขอบสองขอบสานี่ก็กำลังแต่ง
เฮ็ดเอาผู้เดียวเบิดเลยบ่นี่พ่อ
ก็เฮ็ดผู้เดียวแหละ ความหมายก็ค่อยแต่งไปเรื่อยๆ ร่างกายถึงมันสิบ่แข็งแรงปานใดก็พอเฮ็ดได้ ต่างว่าได้กายภาพบำบัดแล้วก็
ออกกำลัง
ออกกำลังกายไปในตัวนำ
เมื่อยก็พัก
เมื่อยก็นอน นั่นเมื่อยก็นอน บ่ได้เป็นลูกน้องไผ
บ่เร่งรีบ
บ่ได้เร่งรีบ เฮาเป็นตัวเฮาเอง บ่ต้องไปเป็นนั่นผู้ใด คือความหมายว่าบังคับเจ้าของเอา คันเวลาเซาเมื่อยแล้วก็บังคับเจ้าของลุกขึ้นมาเฮ็ดมาออกกำลังเอา เมื่อยอีหลีบ่ไหวก็พักผ่อน มันก็ถือว่าเป็นความสบายใจไปแนวหนึ่ง นี่ก็คือชีวิตของคนนำบ้านนอก ส่วนมากแล้วก็บ่ได้ทำงานแข่งเวลาปานใดดอก แต่ว่าเฮ็ดไปตามตะเว็น คันตื่นขึ้นมาตะเว็นมันฮูบสินั่นก็เร่งเจ้าของเอา คันเมื่อยก็พัก มันเป็นจั่งซั้น นี่คือชีวิตของคนชนบท
เป็นตากางเต็นท์ดีเนาะ ลานจั่งซี้แหม
อันนี้ก็ดีอยู่แหละ กางเต็นท์มันก็ดีอยู่ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปละ ค่อยเป็นค่อยไป ต้องไปเรื่อยๆ ค่อยเฮ็ดไป ไปเร่งรีบก็บ่ได้ดอก เดี๋ยวนี้คือว่านี่เบิ่งแต่ละเฮ็ดแล้วอยู่นี่ จะจักสิฝนมายามใดนี่
ถ้าฝน
ถ้าฝนได้เด้บาดเนี่ย คันมันบ่ตกอีหลีฮอดวางเดือน 6 นี่อาจสิได้แห่นางแมว
ขอน้ำ
อาจสิได้แห่นางแมวอ้อมสาก็เป็นไปได้
ขอน้ำลงสา
อาจสิมีนโยบายแห่นางแมวเกิดขึ้น อาจสิได้เห็นการแห่นางแมวได้ต่อไป คันฝนบ่ตกก็เดือน 6 นี่
เอาแห่แล้วมันตกติบัดนี้
แห่แล้วตกแล้ว ผู้เฒ่าเก่าพาแห่ ว่าแต่แห่ว่า แต่ว่าที่แน่ๆ ตกก่อนก็คือน้ำอยู่นำแอ่งนำโอ่ง สาดใส่กันจนแมวตายสมัยตะกี้ แต่ว่าซุมื้อนี่ใครเขาว่าแมวปลอม คันเอาแมวของแท้มาเฮ็ดซุมื้อถูกจับเลย <laughs> เขาว่าทารุณสัตว์
แมวอาจมีตายได้
เพราะฉะนั้นซุมื้อนี่ทันสมัยเลย เลยเอาแมวปลอมเลย เอาแมวปลอมมาแห่ <laughs> สมัยเก่าตะกี้ของจริงแล้ว สาดน้ำใส่บาดแล้วนี่ฮ้องโวย หนาวซักวักๆ ไปแล้ว แต่ว่าขังนี่สมัยตะกี้ผู้เฒ่าพาแห่นี่ แห่บ่ได้ตกบ่ได้ <laughs> อันนี้ก็ต้องรอเบิ่ง รอเบิ่ง รอเบิ่งก่อน รอเบิ่งฝนฟ้าก่อน คันมีน้ำมีฝนมา น้ำในสระมี ในคลองมี ก็อาจสิเห็นรูปภาพแตกต่างไปออกจากนี่ไปอีก
ก็สิเห็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น
แม่น อาจสิเห็นความเขียวชอุ่ม อาจสิเห็นน้ำ หรือว่าอาจสิเห็นบัวแดง เพราะว่าต่อไปในอนาคตบ่แน่อาจสิเป็นหนองบัวแดงก็ได้เด้นี่หม่องนี่
<laughs> ว่าแต่มีน้ำ ขอน้ำกันตอนนี้
แต่ว่าขั้นแรกขอน้ำก่อน ขอน้ำจากฟ้าก่อน ว่าแต่เทวดาอย่าขี้คร้านผลิตน้ำลงมาให้ชาวไร่ชาวนา เกษตรกรรอฝน เพราะว่าเขตพื้นที่อ่าวผมอยู่แถวๆ นี้นี่ คือต้องรอน้ำฝนเท่านั้น มันบ่ได้อยู่ในเขตชลประทาน บอกง่ายๆ คือเขตอ่าวพื้นที่แถบอ่าวอำเภอเกษตรวิสัย ตำบลหนองแวง อ่าวนี่ เขตนี้นี่ คือต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวเท่านั้น มันบ่อยู่ในเขตชลประทาน บ่มีแหล่งนุ่งแหล่งน้ำสิเอามาใช้ ฝนบ่ตกก็คือเหี่ยวแห้ง ฝนตกมาก็น่าชื่นตาบาน
บ่มีชลประทาน บ่มีแหล่งน้ำใหญ่
บ่มีแหล่ง อย่างสิมีก็มีห้วยหนองคลองบึงเป็นของหมู่บ้านสาธารณะธรรมดา พอได้งัวให้ควายได้กินน้ำ พอได้ลงปูลงปลากินไปตามยถากรรม <laughs> คันแล้งพอ 2-3 ปีต่อกันนี่ น้ำในหนองโตนนี่ คันปีนี้คันแล้งอีก คาดว่าฮอดวางเดือน 4 เดือน 5 นี่ จักสิเหลือส่ำใดเด้ น้ำในหนองโตนก็ได้ ในหนองสาธารณะหมู่บ้านก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหลือหน่อยเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันแล้งมา 3 ปี ข้าวก็ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเด้ อย่างปีว่างหั้นก็ถือว่าผู้ได้ผู้บ่ เพราะว่าความมันฝนมันมาหล้าๆ แหม ฝนมาเดือน 9 เดือน 10 จั่งซี้ คันมาบัดมาบึบจั่งซี้ มาบึบทีเดียวไหลไปเลยเด้อบัดนี้ ไปเลยบัดผู้ใดบ่มีหม่องเก็บน้ำมันก็บ่เดียวไหล เพราะอ่าวนี่บ่มีแหล่งเก็บน้ำ มีคลอง คลองธรรมดาก็จั่งคลองกระเสียว คลอง
ห้อง มาบ่ฮอดเฮา
บ่หมูก็แม่นมามันก็ไหลไปเลยแหม แม่นน้ำทางเหนือไหลมานำฮ่องสิมันก็ไปเลยเด้ บ่มีหม่องกักเก็บกั้นไว้บัดนี้ มันบ่มีแหล่งหม่องเก็บน้ำ มาได้มันก็ไหลถิ่มไปซื่อๆ ไหลไปหมด เพราะฉะนั้นก็เลยมีแนวความคิดนี่แหละ เพราะว่าหม่องนี้มันก็มีแหล่งน้ำไหลลงมา ปีใดก็ได้ปล่อยน้ำถิ่มซุปีอยู่ ก็เลยว่า คันเฮ็ดจั่งซี้ก็สิได้เก็บน้ำไว้ใช้ เกิดหาว่ามันแล้งไป 2-3 ปี ฝนบ่มาก็ยังมีน้ำอยู่ในบ่อในคลองนี่ พอได้เอาขึ้นหดผักหดหญ้า
ดีคักเนาะที่เนี่ย
แม่น ที่นี่ถือว่าที่
เหมาะคักเลย ดีคักเลย
ที่บรรพบุรุษเด้อนี่ ที่พ่อแม่เพิ่นก็แบ่งปันไว้ให้นั่นละ แต่กี้เพิ่นเฮ็ดนากินพุ้นล่ะ แต่สมัยแต่กี้ลูกหลายคน แต่กี้ต้องเฮ็ดนาเด้ นามีขี้ดินอยู่ไสเฮ็ดนาหมด สมัยแต่กี้ บ่ซั้นบ่พอกิน ลูกหลานมันหลาย บ่ได้ไปค้าไปเที่ยว นั่งหุ้มกินกันตาเหลี่ยมยาบๆ ยามมื้อแลงหาพาข้าวลงนี่ได้ตีนยันกันออกพุ้นนี่แต่กี้ มันหลายๆ ผู้ละเจ็ดคนแปดคน ลางเฮือนนี่เป็นโหลเด้ เฮือนละเป็นโหลเด้ มีลูกสมัยเก่าแต่กี้ อันนี้ได้เฮือนพ่อนี่มีเจ็ด ของคุณยายเหมือนจำปานี่เจ็ดคน แต่ผู้เพิ่นหลายก็ 12 12 คนนี่ พ่อใหญ่รุ่น 12 พ่อใหญ่ม่วง 12 เป็นโหลอะ คือบ่ได้ไปค้าไปเที่ยวเสีย ยามมื้อแลงกินข้าวนี่นั่งหุ้มพาข้าวนี่นะ ว่าห้วย ม่วนรุ่นตุ้น
วงบักใหญ่
วงบักใหญ่เต็มซาน <laughs> เต็มซานเลย สมัยแต่กี้กินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคือต้องปลูกข้าวไว้หลายๆ เฮ็ดนาหลายๆ มีข้าว แต่ปานนั้นก็อดอยากเลย บ่พอสิอยู่สิกิน มันจั่งใด สมัยแต่กี้แนวมันบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ เครื่องทุ่นแรงบ่มี บ่มีรถมีหยัง ก็ต้องเฮ็ดแต่หม่องใดมันคุ้ม นาหลายก็จริง สมัยแต่กี้บ่ได้ทันได้แบ่งได้ปันให้ลูก นาหลายก็จริง แต่ได้เฮ็ดแต่หม่องคุ้มเท่านั้นเด้ สมัยผู้เฒ่าเก่าแต่กี้ หม่องใดคุ้มอีหลีก็จั่งได้เฮ็ด หม่องใดโนนก็น้ำบ่ถึงก็บ่เฮ็ด
ปล่อยถิ่ม
ปล่อยถิ่มไปเป็นนาว่างเปล่า นาเหี้ย นานั่นไป มันก็เลยบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซุมื้อนี่คนเฮ็ดดี เกรดดี เฮ็ดดีมันก็ได้หลาย ผลผลิตมันก็เลยได้หลาย มันปันให้ลูกให้หลานไปแล้ว ได้ผู้ละ 4 ไร่ 5 ไร่ก็ยังพอได้กินกันอยู่วันเถาะ เว้าเรื่องข้าวนี่ซุมื้อนี่บ่ค่อยอดกินนี่ เพราะว่าคนมันกินข้าวบ่เปลือง ส่วนมากใหญ่เลิกจบโรงเรียนแล้วก็ไปหาเงินหาทอง ไปหาทำงานทำการ ปล่อยผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านซุมื้อเป็นจั่งซั้น มันก็เลยบ่เปลืองข้าว ส่วนมากแล้วกินขนมข้าวต้มไปจั่งซั้น เด็กน้อยซุมื้อกินนม ก็เลยว่า เอา ในเมื่อว่าบ่อยากเฮ็ดนาก็ต้องให้เฮ็ดแบบนี้ ต้องเฮ็ดผสมผสานแหน่จักหน่อย ให้มันมีหม่องเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แหน่จักหน่อย คือเขาเจ้าพาเฮ็ดนั่นล่ะ มันสิไปซื้อแต่เขากินอย่างเดียวก็บ่ไหว ต่อไปข้างหน้าบ่แน่เด้อ สิเลี้ยงหมูอีกจักแม่อยู่ อ๋อ หมูมันแพงเนาะ เดี๋ยวนี้หมูแพงเด้ บ่แต่ว่าหมูเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคา มันสิแซงเนื้องัวแล้วเนาะ แต่กี้ว่าเนื้องัวโลละ 280 300 นี่ แถวเกษตรนี่ว่าแปะบ่กล้าซื้อกินเด้ แต่กี้มาแต่กรุงเทพฯ ลงเกษตรนี่ถามหาซี้นงัวยังๆ ยังๆ ซุมื้อลงเกษตรแล้วบ่เหลียวเบิ่งซ้ำเด้ มันแพงเกินไปเด้ แต่ว่าหารู้ว่าบ่คิดว่าเนื้อหมูมันสิขึ้นฮอดปานนี้ เพราะฉะนั้นนี่เลี้ยงหมูไว้จักแม่ก็ดี เพราะว่าเฮามีเศษอาหารจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่เป็นร้านค้า ลูกสาวก็เป็นร้านค้า มีเศษอาหารเหลือเฮาก็มากิน ผักมี ต้นกล้วยมี เอาไปฝานไปตำให้มันกินเด้อล่ะ แนวหมู่นี้มันกินผักกินหญ้าเนาะ หมูก็กินผักเด้อ สมัยเก่านี่เขาจะต้มใส่ข้าวมันกินเด้ ต้มผัก ต้มผักต้มหยังเสีย ต้มผสมใส่ข้าว มันกินสวบตบๆ กินนี่ ห้วย แซ่บ เว้าเรื่องซี้นหมูสมัยเก่ามันบ่ได้ไปกินหัวอาหารเนาะ หมูธรรมชาติเนาะ
บ่มีพิษติ
มันบ่มีพิษเด้ บ่มีพิษภัยเด้ หมูกินผักกินหญ้า ต้มข้าวให้กิน เนื้อมันนี่แน่นดีเด้ ไขมันก็บ่หลาย แซ่บ คืองัวเลี้ยงธรรมชาตินี่ งัวเลี้ยงธรรมชาติกินหญ้ากับงัวกินหัวอาหารกินเฟียงนี่ต่างกันบ่ครับนี่ ซี้นหอมต่างกัน <coughs> งัวไทยน้อยบ้านเฮาปล่อยนำท่งนำท่านี่ เนื้อมันนี่หอมหินๆ ตั๊ว ทุกมื้อนี่ซี้นงัวกับซี้นหมูนี่เบิ่งบ่ออกดอก รสชาติแปรกันเลย เพราะมันกินหัวอาหารคือกัน คนเลี้ยงหัวอาหารมัน มันเลยความแซ่บมันเลยบ่ค่อยมี มันบ่หอมหญ้า โอ้ย สมัยแต่ปอเป็นหนุ่มแต่กี้เนี่ย ได้งัวเขาเจ้ามากันเอามาปันพูดกันนี่ ไปเอามาแต่โตมาเฮ็ดมาครัวกินปันกันนี่ หอมหินๆ เลยเว้ยเนาะ อันนี้ก็คือจั่งซั่นแหละ คือว่านั่นแหละ เพราะว่าก็ต้องเฮ็ดแนวจั่งซี้ ต่อไปก็ต้องเฮ็ดแนวจั่งซี้แหละ หามีที่แหน่ พอสิเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังได้ก็เลี้ยงไป แต่ว่างัวเลี้ยงมาแล้วล่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ งัวนี่คือโอเคแล้ว นำบ้านนอกบ้านนาก็ต้องเลี้ยงงัวจั่งซี้แหละ มีหญ้า หน้าแล้งจั่งซี้ก็ปล่อยลงท่งไปเลยเด้ บ้านเอานี่คือบ่ต้องไปนำเลี้ยงมันดอก ปล่อยลงท่งไปเลย ยามมื้อแลงไปลัดเข้าคอกทีเดียว
มานำกันเป็นฝูงเลยล่ะ
แม่น ปล่อยเบิดบ้านไปนำ ไปเลย อ้อมท่งอ้อมท่าไปกินไสซ่างมัน ยามมื้อแลงจั่งไปลัดเข้าคอกทีเดียว แต่ว่าคันงัวบ่หลายโต แต่ว่าหน้านามาเฮาก็บ่ได้ลำบากดอก หน้านาถึงบ่เฮาสิบ่ได้ไปเลี้ยงขังไว้แค่คอกสองโตสามโตนี่ หญ้านำข้างคูจั่งซี้ล่ะ เกี่ยวมันกินมื้อละสองสามสอบ เฟียงก็เอาเก็บไว้ พุ้นกองเฟียงกองหนึ่งก็ยังกองไว้พุ้นก็มี มันบ่อยากกองเส้น เฮาก็อัดเป็นโคนก็ได้ เอาจัก 20 30 โคนก็ได้ พอ งัวบ่หลายโต พอมันได้กินเสริม ที่แน่ๆ นี่งัวนี่คันสองโตสามโต คิดว่าหญ้าเฉพาะนำข้างบ่อข้างรอบๆ บ่อรอบสระหมู่นี่คิดว่าพอกิน ตามที่พ่อเลี้ยงมาแล้ว คันสองสามโตนี่คือพอ พอเลย หน้านานี่ว่าซั่นเถาะ หรือว่ามันยามลำบากก็ได้ เฮาบ่ได้ปล่อยมันลงท่งก็ได้ว่าซั่นเถาะ บ่ต้องเอาออกจากคอก ยามมื้อแลงมาเอาเฟียงเสริม คือยามมื้อเช้ามาเกี่ยวหญ้ามันจักมื้อละสองสามสอบพอ แค่นั้น น้ำใส่ให้มันกิน อยู่ได้ เพราะว่างัวน่ะมันก็ถือว่าราคามันก็ดีอยู่ซุมื้อนี้
บัดนี้ฝากคนที่ว่าติดตามอยู่เนี่ย ให้ติดตามคลิปต่อไป ต่อไปสิมีเป็นจั่งใดเกิดขึ้นแน่
จั่งถ้าเบิ่งต่อไป จั่งถ้าเบิ่งพ่อใหญ่ทรงต่อไปว่า
พ่อใหญ่ทรง
เดี๋ยวรอฝนก่อน รอฝนมาก่อน จั่งถ้าเบิ่งภาพต่อไปว่ามันสิเป็นภาพจั่งใด มันสิเป็นภาพลักษณะแบบใด นอกจากที่เบิ่งๆ อยู่นี่ ตอนนี้แห้งคอรออยู่นี่ <laughs> อาจสิมีเห็นเขียวๆ เนี่ย มันพายหญ้างัวล่ะ แต่ว่ารอเบิ่งคันฝนมาเดือน 9 เดือน 10 เบิ่งก่อน มันสิเป็นลักษณะใดก็จั่งจะค่อยติดตามเบิ่ง
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ มื้อนี้ก็เอาเป็นว่าส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
วันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ
อำลาพาจากกันไป